ส่วนเนาะ พุ้นน่ะ ป๊าด ซื้อเนื้อหมูมาตากแดด เฮ็ดแดดเดียวจ้ะ เอาไปกิน เป็นตาแซ่บบ่จ้ะนี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ ป๊าด ต้องห่วงเลยจ้ะนี่ เฮ็ดเนื้อว่าแม่นอันนี้แล้วจ้ะ แซ่บสุดละ ตากแดดเดียวเนี่ย เหยียบตากตั้งมื้อเช้านี่จ้ะนี่ มื้อนี้แดดดีดีเนี่ย ตากแดดเดียวเนี่ย เอายามเฮาอยากข้าวเหนียวฮ้อนๆ เป็นไดคักบ่จ้ะเนี่ย พุ้นน่ะ เนื้อหมูเด้อจ้ะนี่ เนื้อหมู พุ้นน่ะ อยากนำบ่จ้า อยากนำบ่ ซ้อนๆ เนาะ ป๊าด